ดีค่ะ มื้อนี้ซุปเห็ดเฮิร์ตนะคะเห็ดเฮิร์ต นี่ค่ะอาหารครัวเรือนบ้านๆเราเห็ดเฮิร์ตอันนี้ก็บักพริกกระเทียมหัวหอม ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตำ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  ข้าวคั่วอยู่เมืองนอกข้าวคั่วสวีเดน <laughs> ข้าวคั่วแม่ยายนี้ มื้อนี้แม่หนูนาเฮ็ดใส่กับหน่อไม้เด้อค่ะหน่อไม้ก็มาจาก อำเภอสีชมพูบ้านเฮาพุ่นละใส่กับหัวปีเนี่ยพี่น้อง ซุปเห็ดเฮิร์ตใส่กับหัวปีนี่ยังแซ่บหลายเห็ดอันนี้แหละ ที่ ลากแข้งลากขาไปเก็บนะพี่น้องเนี่ยถ้าบ่ได้เก็บก็ซื้อเขากินแพงคือหยังนี่ เห็ดเฮิร์ต คัตตาเลนเนี่ย เพราะว่าพ่อหนูนามักกิน ใส่ทรงใส่ซอสที่นี่ถ้ายายนี้กิน เห็ดสีดำตัวนี้ยายนี้ก็เอามาซุปใส่กับปลากระป๋องเอายำใส่กับขนมจีนก็ได้ค่ะแต่ถ้าเป็น <coughs> คันตะเลนสีเหลืองน่ะ <coughs> กินมันจะฉุนมันสีบ่อร่อยเหมือนกับ คันตะเลนสีดำอันนี้นะคะ ช่วงนี้แหละมันกำลังเกิดค่ะหน้าเฮิร์ตเนี่ย ใส่กับปลากระป๋อง อุ้ย ขอตั้งแต่มีเห็ดพี่น้องเอาไปทำเอาไป อบเสร็จแล้วก็ไว้กิน ผู้ลางคนก็เอาช่องใส่ช่องฟิตไว้ผู้ลางคนมันได้เห็ดหน่อย เพิ่นกะนี่ละเอาใส่ช่องฟิตนี่ละผู้ใดเห็ดหลายเขาเจ้าก็เอาไป อบพี่น้อง อันนี้นะคะ นี่ละ สิตายแต่น้ำเห็ดนี่ละ เก็บ เห็ดนี่ แซ่บเด้อค่ะเนี่ยใส่กับปลากระป๋องปลานานาค่ะ เนี่ยเราได้เห็ดมาแล้วก็มาซุปกิน เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อใครเขาเห็ดน่ะถ้าเรามีเวลาไปเก็บช่วงหน้าเห็ดนะพี่น้อง ผัวเราก็ไม่ต้องไปซื้อกินเพราะว่ากินเห็ดทั้งปีทั้งชาตินะโอ้ มันแพงเด้อค่ะ อันนี้ก็น้ำปลาแดก ถ้าใส่หัวปลีนี่แซ่บหลาย ใส่เยอะๆ เห็ดอันนี้ค่ะมันละเอียดของมันอยู่แล้วพี่นะคะเห็ดคันตะเลนสีดำเนี่ย เขาบ่จำเป็นต้องตำมันเยอะมันละเอียดของมันอยู่แล้วมัน นิ่มไปกับเนื้ออาหารทุกๆอย่างได้หมด นี่เห็ดให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะตอนนี้ เห็ดเป็นปัญหา ผู้ใดอยากเก็บเห็ดอยู่สวีเดนไปขายเก็บไปโลด มีผู้ใดเขาว่านี่จะเก็บมากินใส่เจ้าของแซ่บก็ด้วย เนี่ย น่าอร่อยไหมคะ เก็บเห็ดที่สวีเดนใครเก็บ ไปขายก็เก็บไปขายได้เลยใครอยากเก็บกินก็เก็บกินไม่มีกฎหมายประเทศสวีเดนเขาห้ามคนเก็บเห็ดค่ะ ไม่มีกฎหมายสวีเดนเขาห้ามคนเข้าป่าค่ะ แล้วคนไทยไม่ได้เก็บเห็ด น่าขยะแขยงคนไทยไม่ได้เก็บเห็ดน่ารังเกียจนะคะอร่อย แซ่บ กับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ไทยสไตล์ดิบอิดคันตะเรนคันตะเรน คนสวีเดน เพื่อนแม่หนูนาก็อยากกินค่ะฝรั่งนี่แหละ ค่ะเสร็จแล้วเจ้าค่ะ อาหารครัวเรือนนะเจ้าค่ะ ซุปเห็ด แล้วก็มีแหนมมีหมากแลลงเลดิดสตงสตอกินกับข้าวเหนียว เห็ดที่สวีเดนนะเจ้าค่ะไปเก็บเถิด ดูไปภายนอกนะคะเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าอาหารครัวเรือน เราไปเก็บมาปุ๊บเราเอามาทำอาหารกินบวกกับเราไม่ต้องซื้อเขากินประหยัดไปตั้งเยอะปีปีหนึ่งมันไม่ได้มีเห็ดเก็บทั้งปีมณีชาติ ที่ประเทศสวีเดนไม่มีกฎหมายห้ามเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ เก็บได้ค่ะตามอัธยาศัย คนอยากกิน ไปแล้วค่ะ พี่น้อง เนี่ยมันแสบ ขอบอกอีกนิดนึงค่ะถ้าอยู่ในห้างเนี่ยมันจะแพงดิพี่น้องกิโลนึงอ่ะเกือบ800 บาท แต่ว่าถ้าเขาซื้อกับคนไทยที่เพิ่นไปเก็บแต่เพิ่นขายเขากิโลนึงก็ประมาณ150โคน เห็นไหมคะดีไหมคะซื้อกับคนไทยได้ถูกกว่าในห้าง <laughs> จุบจุบจับจับจุบจุบสวัสดีเจ้าค่ะ